สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube บ้านไก่แจ้วังพญานาคราช อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูกันว่าผลผลิตที่ดีมาจากอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ สายพันธุ์ที่ดี เราควรซื้อจากบ้านไก่แจ้ หรือฟาร์มที่เรามั่นใจได้ในคุณภาพนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เรื่องของอาหารนะครับ ควรเลือกที่ใหม่สดเสมอนะครับ เพราะว่าจะมีความหอมทำให้ไก่เนี่ยมีอัตราการกินได้ที่ดีนะครับ ควรดูวันเดือนปีที่หมดอายุด้วยนะครับ อย่างต่อมาก็คือการจัดการที่ดีนะครับ หมายถึงการทำวัคซีน การสุขาภิบาล และก็การจัดการด้านต่างๆ ในฟาร์มไก่แจ้ด้วยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องของสายพันธุ์ที่ดีนะครับ เราควรซื้อไก่แจ้จากฟาร์มที่เราเชื่อถือได้นะครับ มีผลงานชัดเจนนะครับ ทางสื่อโซเชียลเองก็ดีนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าถึงไก่แจ้ได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้เลือกจากสีสันที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลงานการันตีที่ชัดเจนนะครับ ผู้ขายมีตัวตนจริงๆนะครับ ให้เช็คโปรไฟล์ให้ดีนะครับ มีผลงานการันตีฟาร์มชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการขายการส่งที่ชัดเจนนะครับ มีการรับประกันไก่สุขภาพดี มีการทำวัคซีนนะครับ อันนี้ก็คือหลักสำคัญในการเลือกหาสายพันธุ์ที่ดีนั่นเองนะครับ มาต่อเรื่องของอาหารที่ดีนะครับ เราควรซื้อจากร้านที่มีการขายอย่างสม่ำเสมอนะครับ อาหารไม่หมดอายุนะครับ เพราะว่าถ้าอาหารหมดอายุเนี่ยนะครับ ความหอมมันจะลดน้อยลงนะครับ ทำให้อัตราการกินได้ของไก่นี่น้อยลงด้วยนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ดูอย่าให้มีความชื้นนะครับ ไม่ควรมีราปะปนนะครับในอาหาร แล้วก็ดูวันเดือนปีที่หมดอายุนะครับ อย่าให้ถึงใกล้วันหมดอายุมากเวลาเราซื้อมาใช้นะครับ ในกรณีที่ไก่ไม่หลายตัวนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแบบแบ่งกิโลนะครับ ถ้าไก่จำนวนเยอะๆนะครับ แนะนำให้ซื้อแบบกระสอบนะครับ จะประหยัดที่สุดนะครับ อย่างต่อไปในอาหารนะครับ ผมใช้นกเขาใหญ่นะครับ เพื่อมาผสมให้อาหารไก่นะครับ ในรุ่นของพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเปลือกนะครับ พวกนี้นำมามิกกับอาหารไก่ไข่นะครับ จะได้สูตรอาหารที่มีวิตามินเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไก่จะชอบนะครับ เพราะว่ามีเมล็ดธัญพืชนะครับ เวลากินเขาก็จะมีการจิกกินที่ดีกว่าอาหารไก่ไข่เพียวๆนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการจัดการนะครับ การจัดการฟาร์มนะครับ เริ่มตั้งแต่กรงที่อยู่อาศัยนะครับ ควรเลี้ยงแบบคอนโดนะครับ แบบนี้นะครับ กรงแบบนี้นะครับ มีไฟให้ความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าสามารถป้องกันอันตรายจากยุง จากสัตว์เลื้อยคลาน จากสุนัขและแมวได้นะครับ กรงแบบนี้ก็เหมาะที่จะเลี้ยงไก่แจ้เป็นที่สุดนะครับ การดูแลเรื่องของกระบอกน้ำกระบอกอาหารนะครับ นี่ก็คือสิ่งจำเป็นในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ มีการดูแลให้น้ำนะครับ ผสมวิตามินนะครับ เป็น ช่วงๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยควรที่จะได้รับวิตามินเสริมด้วยนะครับสำหรับไก่แจ้เนาะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างบอบบาง กว่าไก่ชนิดอื่นๆนะครับ ฉะนั้นแล้วถึงมีกรงที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ กับสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนของประเทศไทยนะครับ มีการล้างกระบอกน้ำนะครับ ตากแดดทำความสะอาดทั้งถ้วยน้ำและถ้วยอาหารอย่างสม่ำเสมอ เหล่านี้ก็คือหลักการจัดการทั่วๆไปนะครับ รวมไปถึงยาและวิตามินชนิดต่างๆนะครับ ที่มีติดบ้านติดเล้าไว้เมื่อยามจำเป็นเมื่อไก่ป่วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำวัคซีนตามโปรแกรมนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นประจำปีนะครับ จะทำให้ได้ไก่ที่สุขภาพแข็งแรงออกมานะครับ ในตัวนี้ก็คือการทำวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับ เลือกใช้นะครับของเอกชนนะครับ ตัวนี้เป็นวัคซีนนอกนะครับ คุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำในไก่แต่ละช่วงอายุนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดเรื่องของการทำวัคซีนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่สรุปออกมานะครับว่าผลผลิตที่ดีมาจากอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่นักวิชาการสัตวบาลนะครับ ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสายพันธุ์ที่ดี อาหารที่ดี และการจัดการที่ดี จะทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีออกมาเช่นกันนะครับ